รู้หรือไม่มีประเทศหนึ่งนะครับ หลับในที่ทำงานแล้วไม่โดนด่า Knowledge Nugget มาแล้วครับ ความรู้ดีๆ มีต่อเนื่องฝากกดหัวใจและติดตามไว้ด้วยนะครับ วัฒนธรรมนี้นะครับมีชื่อว่าอิเนะมุรินั่นเองนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับเขาแปลว่าการที่คุณหลับนะครับเป็นการหลับในหน้าที่นั่นเองครับในสังคมญี่ปุ่นนะครับเขาเชื่อกันอย่างนี้ครับถ้าคุณทำงานหนักนะครับในสังคมญี่ปุ่นครับเขามีความเชื่อแบบนี้ครับถ้าคุณทำงานหนักครับแปลว่าคุณมีความรับผิดชอบสูงนั่นเองครับ ถ้าคุณกลับบ้านดึกนะครับ จะหมายถึงว่าคุณมีความทุ่มเทครับ ถ้าคุณงีบหลับนะครับ แปลว่าคุณพักร่างกายชั่วคราวเพื่อจะลุยงานต่อไปนั่นเองล่ะครับ ฉะนั้นการที่คุณงีบในเวลาทำงานนะครับ เขาไม่ได้แปลว่าโอ้คุณขี้เกียจนะครับ หรือว่าแบบพักผ่อนครับเขาแปลว่าคุณทำงานเยอะมากๆครับ จนร่างกายล้านั่นเอง ฉะนั้นให้งีบแป๊บหนึ่งนะ แล้วมาทำงานต่อนั่นเองครับ แต่ที่สำคัญนะครับ บอกเลยว่าหนึ่งนะครับ คุณต้องนอนที่โต๊ะทำงานนะครับ นอนลักษณะคว่ำนะครับ ห้ามแอ่นนอนสบายๆครับสองนะครับ ถ้ามีคนเรียกนะครับ คุณต้องตื่นแล้วไปทำงานทันทีครับสามนะครับ คุณสามารถนอนหลับในที่ประชุมได้ด้วยนะ สรุปนะครับ การงีบหมายถึงความทุ่มเท ไม่ใช่การละเลยหน้าที่นั่นเองครับ